ปูนนอนชิงเกาคืออะไรเหมาะกับงานแบบไหนและใช้งานยังไงไปดูกันครับ
ปูนนอนชิงเกาคือซีเมนต์ผสมเสร็จสำหรับใช้งานฐานรากใช้งานซ่อมโครงสร้างหรืองานที่รับน้ำหนักเยอะทนต่อแรงสั่นสะเทือนเช่นบริเวณคอสะพานที่มีรถวิ่งผ่านเยอะๆไม่เกิดการหดตัวทำให้ไม่เกิดการทรุดหรือรอยแคกสามารถรับแรงอัดได้สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ เค ซี เค ซี คือค่ารับกำลังอัด เจ็ดร้อยห้าสิบ เค ซี เท่ากับพื้นที่บริเวณที่เทปูนนอนชิงจะสามารถรับน้ำหนักได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ตารางเซนติเมตร
นอกจากนี้นะครับเราสามารถใช้ปริมาณน้อยๆกับพื้นที่น้อยๆเช่นพื้นที่รอยต่อหรือรอยจอยนะครับ วันนี้ผมจะมาเทฐานเสาลานจอดรถให้ดูนะครับไปชมกันครับ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้งานวันนี้นะครับจะมีถังใส่ปูนถังน้ำเศษผ้าถุงมือเกียงใบโพ ถ้วยตวงน้ำไม้กวาดดอกหญ้าแล้วก็มีสว่านและกระดอกปั่นปูนนะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับก็ทำความสะอาดพื้นที่โดยปกตินะครับก็ปัดฝุ่นออกนะครับให้มันสะอาด เอาไม้แบบมาวางกั้นตรงฐานเสาไว้นะครับต่อไปนะครับผมจะเอาน้ำมาพรมให้พื้นที่อิ่มน้ำนะครับและระวังเรื่องการเกิดน้ำขังด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการผสมปูนนะครับ
เทปูนลงถังผสมที่สะอาดแล้วจึงใส่น้ำตามปูนนอนชิงเกาหนึ่งถุง ยี่สิบห้า กิโลจะต้องใช้น้ำ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ลิตร แล้วปั่นให้เนื้อเกามีสีสม่ำเสมอและเป็นเนื้อเดียวกันครับ
ต่อไปเป็นวิธีการเทปูนนะครับเทปูนให้สม่ำเสมอเพื่อป้องกันฟองอากาศในเนื้อปูนนะครับ
การใช้เกียงจิ้มลงไปในเนื้อปูนแบบนี้นะครับจะช่วยไล่อากาศในเนื้อได้ดีนะครับ
เราได้เทปูนนอนชิงเกาเรียบร้อยนะครับ
ปูนนอนชิงเกาจะใช้เวลาเซตตัวประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงจึงจะแกะไม้แบบออกได้แล้วจะแห้งสนิทรับแรงอัดได้ สามร้อยห้าสิบ เค ซี เมื่อผ่านไปหนึ่งวันครับซึ่งเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เค ซี นี้สามารถรับน้ำหนักของรถยนต์ที่วิ่งผ่านได้นะครับแต่ถ้าจะรับน้ำหนักได้เต็มที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เค ซี จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันครับเพราะฉะนั้นควรบ่มปูนให้ครบ ยี่สิบแปด วันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ